ทางด้านลุงสมัยเดินเท้ารับบริจาคนำเงินไปมอบให้กับโรงพยาบาล 19 แห่ง ภายใต้โครงการเดินเพื่อชาติปราศจากโรคโควิด
ด้วย นี่ลุงขับรถ
นายสมัยวงจันทร์หรือลุงสมัยให้สัมภาษณ์ทีมข่าวสถานีข่าววีเคเบิลทีวีอุบลถึงแรงบันดาลใจที่เดินรับบริจาคจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีถึงกรุงเทพมหานครเพื่อนำเงินไปมอบให้กับโรงพยาบาล 19 แห่งภายใต้โครงการเดินเพื่อชาติปราศจากโรคโควิดว่าหลังเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างหนักเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโดยเฉพาะทีมแพทย์และพยาบาลตนจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อสังคมและอยากทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 จึงมีโครงการดังกล่าวขึ้น ออกเดินทางจากบ้านพักที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ถึงกรุงเทพมหานครวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ใช้เวลาในการเดินเท้า 32 วันตลอดระยะเวลาการเดินเท้าในแต่ละวันจะเริ่มเดินเวลาประมาณ 6:10 น.และจะหยุดพักเวลาประมาณ 17 นาฬิกาโดยในการเดินในครั้งนี้ได้รับความดูแลจากหน่วยงานตามระยะทางที่เดินเท้าผ่านอาทิตำรวจทางหลวงมูลนิธิปอเต็กตึงทางนี้ได้รับเงินบริจาคประมาณ 30,000 บาทซึ่งขณะนี้ยังรับบริจาคและมีผู้บริจาคเข้ามาอย่างต่อเนื่องจึงยังไม่มีการสรุปตัวเลขที่ชัดเจน
ตอนแรกก็ ตั้งใจจะเดินแต่นานแล้วครับก่อนที่พระองค์ยังไม่สวรรคตก็หาโอกาสเดินไม่ได้ครับ ก็เลยอยาก เดินช่วงโควิดก็เดินไม่ได้ครับเพราะว่า กำลังติดเชื้อทางสำนักก็ ทางกทมก็ห้ามนั่งระยะห่างครับ พอดีหลังจากโควิดไปก็ รถไม่เดินรถไม่หยุดเดินรถวิ่ง2 เดือนครับ ก็ลาต่อครับอีกเดือนหนึ่ง จึงได้ตัดสินใจมาเดินเพื่อ ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ร9ร10เพื่อจะนำเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ไปมอบให้โรงพยาบาล19โรงพยาบาลครับ ก็มีโรงพยาบาลตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ภูเก็ตกับสะเดาครับ
ค่ะคุณลุงเดินมาทั้งหมดกี่เดือนนะคะ
ทั้งหมด32วันครับเดินทางจาก
32 วัน
อบต.ดอนก่อตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมครับผม
ค่ะ แต่ตอน
ไปถึงกรุงเทพวันที่11ก็ครบ32วันพอดีครับ
32วันเนาะ
ครับ
ยอดรวมทั้งหมดนี่คือยังไม่ได้สรุปใช่ไหมคะ
ยัง ได้ไม่คำนวณครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ30,000กว่าบาทครับคิดว่าได้เพราะว่ายังรอรับบริจาคไปถึงวันที่ เดือนกันยาทั้งหมดแล้วครับเต็มๆเลยครับรอรับบริจาคอยู่
ยังรับบริจาคอยู่เนาะ
ครับ ครับเพราะว่า หลังจากสิ้นเดือนกันยาก็จะคำนวณยอดบริจาคทั้งหมด ไปรวมกันก็เฉลี่ยตามโรงพยาบาลที่เราระบุไว้ครับผม
โอเค
ก็มีโรงพยาบาล ที่นอกพื้นที่ก็มี7แห่งครับ มี อำเภอสะเดาครับที่ติดเชื้อเยอะก็จะไปบริจาคให้คุณหมอที่ จะช่วยอีกแรงหนึ่งก็ว่าได้ครับ ไหนๆก็จะทำความดีถวายพ่อก็อยากให้ หน่วยงานที่รับผิดชอบที่อยู่ในเขตพื้นที่ใดเขตก็บริจาคเข้าไปเลยครับในบัญชีตามที่หมายเลขบัญชีบริจาคเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ครับสมัยวงจันทร์ครับผู้เดินทางหมายเลขบัญชีก็093ครับ249 7006 0932497006ครับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหมู่บ้านนิเวศครับ
อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าเวลาประมาณ 8:10 น.วันที่ 8-9 กันยายน 2563 ลุงสมัยจะเดินรับบริจาคในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
เชียร์ให้รัฐบาลเสร็จก่อนครับ
ผู้ใจบุญสามารถร่วมบริจาคได้ทั้งเงินสดและโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่
ก็ไม่เดือนกันยาเนี่ยหลังจากเดือนเสร็จแล้ว
0932497006 ชื่อบัญชีนายสมัยวงจันทร์ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 096 138 2956 064 741 9984 สำหรับโรงพยาบาลทั้ง 19 แห่งที่จะนำเงินไปบริจาคประกอบด้วยโรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลสว่างวีระวงศ์ โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร โรงพยาบาลเขมราช โรงพยาบาลนาจลวย
นิ่งๆไง
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และโรงพยาบาลปากช่องนานา จังหวัดนครราชสีมา โรงพยาบาลโนนคูน และโรงพยาบาลกันทลาลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลประโคนชัย และโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ โรงพยาบาลสะเดาจังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสระบุรี จังหวัดสระบุรี โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต